สวัสดีจ้ามาพ้อกับลูกหล่าพากินชาแนลอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้ามาจ้ามื้อนี้พามากินไอ้ตำซั่วเด้อค่ะพี่น้องตำซั่วใส่กุ้งกุ้งลวกอะค่ะพี่น้องจ้า มีหน่อไม้กระป๋องค่ะพี่น้อง มามาจ้ามามามาผักก็คือเก่าล่ะค่ะตามมีตามเกิดค่ะพี่น้องจ้ามาเด้อมากินนำกัน บ่เว้าหลายย้ายห้างล่ะค่ะพี่น้องลงมือนะจ้ะเนาะ มาจ้ามาจ้า อืม แซ่บๆพี่น้อง ไปทอดน่องไก่ไอ้อิหยังก่อปีกบนไก่พร้อมเด้อล่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ มาเด้อจ้ามา มื้อนี่แหละค่ะพี่น้องนัวแล้วค่ะ ปีกไก่พี่น้อง หล่อนดีพี่น้องแซ่บ น่องน้อยๆนะคะพี่น้องน่องใหญ่หลายก็บ่แซ่บค่ะ ไก่ก็ได้ปีกไก่บนติเพิ่นเอิ้นเนาะบ่แม่นน่องล่ะค่ะเว้าผิด เอาละ คันปีกใหญ่หลายก็บ่แซ่บค่ะพี่น้อง สองสามมื้อมานี่ฮ้อนพี่น้องจ๋า พี่น้องพี่น้องแซ่บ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  อ่อนดีหลายพี่น้อง ไปต้มจืดนะคะแซ่บๆหวานเลยค่ะเพราะเอาไปสุกต้มสุกแล้วค่ะพี่น้อง อื้อหือพี่น้อง น่องไก่ฮ้อนๆค่ะ ยุ่ยออกจากไอ้กระดูกเลยค่ะพี่น้องจ๋า เอาละจ้าเนาะจ้าพี่น้องจ๋าจั่งใดลูกหลาก็ขอฝากคลิปฝาก YouTube ในเด้อจ้า ไว้มาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้องจ๋าเนาะ สวัสดีค่ะ